บอกได้เลยค่ะว่าทำเอาแฟนๆนะคะพากันลุ้นหนักมากเลยอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับความรักของเอสเธอร์สุปรีลาแล้วก็เคนภูภูมิที่ในตอนนี้เนี่ยหนุ่มเคนออกมาเปิดใจไปก่อนหน้านี้นะคะถึงสถานการณ์ตอนนี้บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องเดินหน้าจีบสาวเอสเธอร์ใหม่แล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองก็ยอมรับว่าเฉยชาจนปล่อยให้ความสัมพันธ์เนี่ยเดินมาถึงจุดนี้แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยังยืนยันว่าตัวเองรักและมองว่าเอสเธอร์เนี่ยคืออยู่ในชีวิตอยู่ในอนาคตเออคือมันเป็นอะไรที่ต้องมีเขาอยู่ในอนาคตด้วยรวมถึงเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทางด้านของสาวเอสเธอร์ก็ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะเธอมีการให้สัมภาษณ์นะคะว่าที่พี่บอกว่าจะจีบใหม่นั้นเนี่ยหรอคะไม่รู้จะพูดอะไรเลยคือความสัมพันธ์เนี่ยต้องถอยกลับมาเพราะที่ผ่านมาเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นคนรักเรารู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนในครอบครัวที่เราเป็นห่วงเป็นใยกันแต่ความรู้สึกที่เราคบกันแบบคนรักเนี่ยมันไม่มีแล้วมันไม่เหลือแล้วจริงๆมันมีปัญหาใหญ่ๆแล้วก็หนักมากๆในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเลยมองว่าเอ๊ะถ้าเราจะอยู่กันแบบนี้ต่อไปเนี่ยถ้าจะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปมันคงไม่ดีสำหรับเราพยายามที่จะปรับตัวแล้วก็ดีขึ้นแต่มันไม่ได้อยู่ในจุดที่มันดีขึ้นเลยเราเป็นคู่ที่ไม่สื่อสารและไม่ใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยด้วยเราอายุที่ค่อนข้างจะเยอะเนาะ อายุเราเยอะถ้าสมมติไม่ดีขึ้นอ่ะมันต้องหันมามองแล้วว่าเฮ้ยเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์แบบนี้ต่อไปดีเพราะมันเสียเวลาทั้งคู่ยืนยันว่าไม่ได้ปิดโอกาสนะคะเอสเธอร์บอกว่าไม่ได้ปิดโอกาสที่เขาจะเดินหน้าจีบเพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็เลยต้องมีการเรียนรู้แล้วก็ดูว่าจะพัฒนาได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหมเราไม่ได้มีการปิดเขาและไม่ได้ปิดตัวเองด้วยไม่ปิดถ้าคนอื่นจะเข้ามาทำความรู้จักก็ไม่ไม่เข้ามาได้ไม่มีปัญหาอะไรเออแต่เธอบอกว่าไม่มีนะคะอ่ะอีกฝ่ายก็ต้องรู้บ้างและไม่เชื่อเรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีแต่มันคือระยะเวลาที่เราจะรู้จักใครสักคนถึงสันดานที่แท้จริงกำแพงไม่ได้สูงขึ้นด้วยแต่ต้องเอาใจใส่ในเรื่องความสัมพันธ์กันมากกว่าเดิมตอนนี้อยากจะขอพักก่อนไม่รีบตัดสินใจทำอะไรก็ทำด้วยสติขอใช้คำว่ารักษาใจอยู่ก็แล้วกันระยะทำใจอนาคตตอนนี้มองเห็นค่อนข้างจะมัวมัวลางๆเธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะเอาเป็นว่าจะมีการคบหาต่อไหมจะจีบสำเร็จหรือเปล่าตอนนี้ก็คือต้องรอดูต่อไปนะคะเพราะว่าเอเอสเธอร์เองเขาก็บอกว่าเอออยากจะให้มันอยู่แบบนี้แล้วกันอยู่ในช่วงระยะทำใจค่ะ